แม่ก็ต้องสูงเ้าลดอยากหายหายออกมาลดอยากหายไอ้น้องพี่น้องเอฟซีเห็นเพราะว่าถ้าเพื่อนมีโพวดอีโตองซาร์เพื่อนก็ชิได้โซ่เจ้าได้ขนาเฮาบอกอยากให้เจ้าอั้นบางทีเขามีพละมีคนเกลียดคนเดียวเก็บไปคนเดียวเขาอยากให้เจ้าเบาออกมารลดก็ต้องอั้นเลยก็มีแต่ต้องสู้แล้วเนาะแม่เนาะเพราะว่าเขาเกิดมาแล้วกาสเนาะเอีโต้งจะเขาข้อหัว ตัวทุ่มือเลยนะเป็นทลายครอบครัวหลายครอบเดแต่ลเมืม่อแม่ก็ต้องแบบถักดูแลทุกอย่างตับแต่เรื่องการกินการอาบน้ำเลี้ยงต่างๆรวมน้าให้อาบลที่ให้กินทุกอย่างเลยนะแบบบึ่งดูแลเองมาได้ไมีถอดสบายยางได้ออือย่างได้แล้วก็เปลี่ยนเสื่อผ้าเองได้กานง้ยังอ<ม>ื่อก<ม>็ได้เลยแบบนั้นสีสีเียสระว่ายน้ตอบตาก็เลยลูกก็ได้ ตองคัาดิเก็บมนส่ายตตาตตกะแพ้แสงกะแพงอ่อดกอมมาได้อได้เพลียนมาได้วอคือแบบมียากวงยเกิดใหม่อีกเนาะกลัวกลัวไแบบกินนังก็กินมาได้ได้ได้กินจากบักซ์เดียกับข่าอืมกับเขาเขอกินมาได้กินอืาง่นี่สองย่างนี่กินได้แม่เื่อสงสารกับกลัวแบบที่กำมาเป็นแบบ ภาระเราวาเป็นภาระครอบครัวนะเนาะกบบว่าูุ้บัิเห็แุแนวใดเนาะการบริยาคเป็นภาระครอบครัวแต่มันก็ไม่หนีโอืมทางเขามากะัะเพื่อนนะพี่เนาะ ทางขอมากก็บริษัทคิดว่าเปื้อนพอนะนทางเป็นขี้ต้มนะพี่น้องคือว่าอะไรยามพ้นนะพี่น้องอยู่ใส่กระดินบวมอะไรฝนตกคนลิงนะพี่น้องอุ้ยพี่น้องจะขี่ไครเนาะพี่น้องเป็นขี่ไทยน้เดินาดเดิไปเสาตลาดเลยฮึ้ึฮึหาตัวกันเนี่ยขนาดพี่น้องเฮือนซานบัดสอบอ๋ออันนี้เฮือนบ่ะด้ยอ๋อเฮือนเพื่อนพี่น้องนอนลังนี่ก็เฮือนหลังต่ำต่พี่น้องบริสุขประเดเนาะ เพื่อนลังต่ำเนาะพี่น้องกะประมาณนี้แหละคันใดก็อยู่เพียงแอลพี่น้องไอ้บริสุทธิประเด็นพอเนญาตขึ้นเฮือนเด้อร์สบายดีอืมก็มาเด้อยสาวๆโอ้โดยสบายดีส่งซึ้ลกับบุคคลมาจกะขึ้นเนาะพี่น้องเห็นแต่อยู่ในเฟซบุ๊กเพิ่นเนาะอ่าสบายดีเจ้าซื้อยังเนาะซื้อบุภา อ๋อบูพาตำตำพอดีอยากถามเนาะว่ะอันนี้เป็นแม่เพิ่อนบออยากถามว่าพอดีว่ามีผู้หญ่ใจดีเพิ่นแห่มาถามเนาะมามาสอบถามสัมภาษณ์เจ้าว่าเจ้าอันบ่สบายบอเน่ยป่วยมาหาได้หาปีแล้วป่วยเป็นเป็นโรคเกี่ยวกันยังนะสาวโรคนั่งนั่งนี่แม่โรคกระเพาะแล้วก็โรคหุ้พลแล้วก็โรคกระเพาะปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบ โดยแต่ว่ารวมๆค่ะมันเคเกือบสิบโลกหพราะว่ามันเป็นโลก็นลายออ่หอายุจากปีเลยนะซาบุพาสางสามปีหนึ่งเยสองสามปีทีสองพันอ๋อซื้อบุ๊บ่าดวะไล่ลกบที่แรกเฮ้ยผู้ใหญ่ใจดีค่ะอเมริกาเพิ่นเห็นเพิเลยว่ะแต่ไปถ่ายมองดูว่าเป็นจังไดบ่สบายแทบ่ที่มาที่ไปเป็นจังไงยังนะไปตรู้จักล่าสเพินผู้ใหญ่อยากซอยเขามากนะก็เลยมาถ่ายคิป โดยเพิ่นเห็นเห็นเพิ่็นแคปเอาเฟซบุ๊กเจ้าที่จะลงในคลิปแห่มาจู่ข่อยไปถ่ายเบิ่งดูก่อนว่ะพอคือจู่ข่อยไปคลิปอ่ายูทูบเกี่ยวกับสายบุญเนาะเพิ่นก็เลยหักเพิ่นก็เลยแบบเอ่หักว่าหมู่เพิ่นเป็นไอหักเพื่อนแห้มาถ่ายผู้นี้ต้องเบงดูเพื่อนเห็นคลิปเจ้าเขาก็เลยมาตามตามคำที่เพิ่นบอกนะก็เลยว่าโอเคถ้าเกิดว่ามีผู้ใหญ่ใจดีทันใดที่อยู่ทางประเทศต่างประเทศหรือในประเทศหรือว่าเมืองไทยเนาะถ้าอยากส่วยเรือสาบุพากันยินดีเนาะ คือว่าเป็นซุ่มือในหักซาจังเลยน้องบอกให้ฟังเลยซุ่มือนี่ก็หักซาตามอาการผัวคันตัวใดแบบโรคใดที่มันขึ้นแห้งเราไปทีนิ้ก็ต้องไปหาหมอคือแบบมือเช้านี่ก็ไปหาหมอโรคกระเพาะผัวมันขึ้นแห้งเลยค่ะมันเป็นอะไรแสบท้องเลยมันกะเป็นข้อในาดโดยโดยโดยอ่ามันเป็นถ่ายสุกเลยเมื่อนี้ก็ถ่ายเมื่อวานในก็หกเย็ดเถื่อเมื่อนี้ก็สามเถื่อยาแล้วมันก็ยังบวกลายปนเพราะว่าเป็นกระเพาะแห้งนะถ้านะมันเป็นแบบ ล่าใส่บาทน่ะอ๋ออย่านนี่มาโดยตลอดกระเพาะเนี่ยพวงมาดยตลอดแล้วมันกะบาดขึ้นบาดลงมันเสียกระเพาะอยู่ได้กับเพะได้ไปห้ามอพอเศร้ากึุ้มกับเป็นกับข้าใจเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นแล้วมันว่ามันสิแบบท้องมันสีดวูเนาะพี่น้องหล่ะกับเวลาทายมันวะมันแสบเดี๋ยวเดี๋ยวเลยมันแสบอยู่ได้แสบเป็นโรคแสบเลยเคยไปกวดอยู่ที่ไหเนาะกวดอยู่ห้องหมอกับไปเลยก่ะคลินิกประจำคลินิกบ้านเฮาบ่เคยไปกวดอยู่ไทยอยู่บ่ไปไทย เคยไปเธอหนึ่งทีมหมุดทหารไปเธอเดียวแล้วเพื่อนกาหายไปหหมอ,มอสพอทาอทางช่างใดไปไหมอ,มอแบบหลัดหมุดทหารแล้วจะไปอยู่บอกไปแบบเทอเดียวแล้วก็บไิปวดซ้ำเพราะว่าเราอาการในเพื่อนทางแลวเพื่อนกาว่าหายเน่าหายไปหุหมอ,มอสพอทาพอทางเฉพาะทางก็คือเฉพาะทางกระโหลกกระเพาะแม่นโรกโลกแต่ละโลกหายไปอ๋อแบบจะไปายโลกมันเป็นภุมมแพ้นะกพรอม แพ่กินเปื่อนแพ่กินเผ็ดกินเค็มเนี่ยมันแพแพ่ไปเลยแพ่เขาต้าแพ่เขาพ่อองเดีแต่ว่านี่เพื่อนเอกแบบกินยังเห็นยังกับวัตถใส่สมเพราะว่ามันคือเพศกินเปื่อนกินเผ็ดกินเคมีต่างๆแพร่ไปเลยมันเป็นลายโละที่เป็นที่แรกกับโลกกระเพาะมันหนักๆนักวหก็แบบตอนนี้มันมารวมกันเลยมันหาปีอะไรได้ค่ป่วยมาห้อนเย็แบบตเป็นกระบะเป็นกระบะเสื้อเฮ็ด เป็นแบบเสื้อเฮดเป็นลกีนแม่เดี๋ยวนี <so evet um ้แล้วว่าใครนน้อยจังเนาะเสื้อเฮดแนวใดเสื้อเฮดมันเป็นลินเเป็นตนเป็นลินนะเปนลินยายังกอามาใส่เกับโบเ้าแม่กโตเล่าเงียวว่เบ่าขอโทษพอวาาความมาสิมร่ยรอยรบเสาาเเดียวนี้อากาศสิรุดแล้วปัสสาวะเล็ดกัปัสสาวะกะบพะปัสสาวะอักเสบ บาไปปวดนาหมอกินข้าวก็กินมดมือบัดค да ือโอ้โหอีเมตเตอร์ม so ันแสบแสบท้องอาการแสบท้องแสบท้องก็เลยกินข้าทุเล่าทุเล่าไปเนี่ยกินเนื้อไก่ย่าเนาะแม่เขกินเนื้อน้อยก็กินข้าวเจ้าด้วยคนเดียวข้าวเนี้อข้าวเจ้ากินได้ได้เยอะแต่ว่าคงกินกินมาได้ถึงกินอาหารมาได้โอ้โหจะกินเบรแต่ว่าหมอกว่มาซักยาหาหมอมาซักตอนนั้นก็ก็โกบเงินเพราะว่ากลัวลูกมาหลายเนาะอวการเพิ่น เหอนกนรบต้องไดซักตลอดบยาแม่อยู่น้ำยาตลอดมัมันอย่าใกล้ๆกันเราก็ได้ยามาได้ปะยังไงเอ็กช่วงือนช่วงยอนเนี่ยไปตลอดเลยคี่นิบ้านเฮาเขาบอไปตลอดเป็นย่งต้องไปเนาะมันแสบาถามันแสบกัแบบอูน้ำยานะอยูน้ำยาอยู่น้ำหักไม้อสักม้ก็นอนนอนบามันแสบเมัน บพรจริงๆเกลุ่มว่าถ้าเกิดไปกวดทางเฉพาะทางคือเมืองไทยเนาะย่างเช่นโรงพยาบาลแบบคือยังอยู่อยู่แบบคอนแก่นคนเก่งเนาะแต่คือสิมีซองกล้องแล้วก็หัก้าตามาการลหละมันก็อาจจะอาจจะเบิ่งอะไรบางทีมันจะเป็นลายลรกเข้าใจอยู่คนเฮามันเป็นแล้วมันลุ่มเล่ามันจะมันเกิดจากหนึ่งมาความเครียดบางทีเขาเครียดด้วยหนึ่งมันก็เป็นลายอย่างมันก็ลุ่มเลยแบบนี้แค่ว่าบางทีคือเจ้าอคืออะไรจะเป็นโรคอย่างก่อนมู แล้วริ่แล้วก็ากข,ขานะโอ้ออริรน่นริ่นเป็นเพลือแพ้เพื่อ,พอ,อยว่าขอดูง่ายน้ำว่าขอดูญาติน้ำตมิดนอสเล่าอาการซุดอ้ายเนาะแม่กะบโบมี่เนาะกับไปยิบขนมเบ้งขาถือมือวันศิลป์เนาะกับขอดีเละถือพี่น้องเสียพี่น้องเสียแหละนั่งเอ้ยว่าไปตักแม่แน่ว่ากับพอได้ไปซอยเพี่แก่เดยซอยมกมซอยไปซอยมาเลยเด็กน้อยเราเขากระซี่แล้วเขาก็จะเอาหน้าอยู่มันมามงมายาอยู่นะก็เลยเกศเกศที่หนึ่งว่าเป็นอย่างเกศที่สองแท้ ในลี่แล้วกบาลนี่มันก็คือลื่นบาตนี่นะบาตรนี่มันมานอนยามบ่แรกกับขันบาตรขันต้นขันโตมันจะอยู่มาได้สินอนบาตรก็เลยออกมาหนังอยู่ก็เลยก็อยู่สมคืนอีกก็เลยเป็นลูกลีกมาก็เลยเป็นลูกนี่มาเป็นกรพาะเศร้าจนหอดซูมิเน่กะห้ายังห้ายยังใส่ย่ายังย่ายังเพื่อนบ่ยังก็เอามาใส่นะแต่ว่าข้านอกขึ้นยามันก็จะเป็นๆหยุกๆอย่านี่แต่ว่าไปหอดแต่ไปเห็ดไทยไปหอดแต่หมูกทหารในหมกนี่นะชนกวดมันเป็นยัง ก็ได้ปวดทรามีแต่ป้ายแล้วกับเพิ่นถามอาการก่อนแล้วก็ข้าวกะว่าเป็นหลายโรคแล้วเพิ่นกะว่าแนะนำให้ทุหมอสอดถามของหมอบ่อนสาวว่าอะไรเลยกับบัตรดิพันบัตริีไซนเงินหลายฐานบมอเปิดกระดีด้วยแนะนำแต่ว่าใไซเงินหลายทานเราปวดมีเงินบาทเนี่ยนะระดับเปร์เซ็นตบาทมันกับโบมี่เลยเนาะแพ่แทงเนาะแม่มันกับโบมีเงินแบบคืออยู่น้องอาการน้อยน้อยนะพี่น้องเนาะแตคือเพื่อนยังโบราณมีกลัวบอก บอกค้อยนี่กูบ่าวจะถือจบจบเงินมากับเป็นเลยจบสั้นไลยเนาะจบมเจ็ดจบมากรับเป็นเลยเลิกเป็นเลิกเป็นอาการผมจะมีกรรมมีเรนอย่างเนาะเขากกันยังบนมีขอบมีครัวบ้านมีลูกมีครัวกับเป็นมาใส่จริงๆนะโอ้เมฆกับปัวปัครบสามารถบั้เงินบั้วข้ามเลยเนาะจ้ะกันขายง้วกับดินขายงัวขายขายขี้ดินกะคือว่าสี่แสนขายงัวอีกมัดหาโตกะวัดสิขายนายลูกระบายยาซะไหม ก็คือม yeah? ีม oh no, <who> ีลูกจะคนแม่แม่มีลูกเจ็ดคนหกคนอันเสียปุนหนึ่งทั้งหกอันนี้พูลาเลยพูจรไงๆพูทิศพูรากไงซาใครใครน้าใครง้อใครควายปัวนี่บดเลยบดเกือบล้านบาทเลยพังบ่าหนึ่งบอกกับยังบอกสิบมงเจ็ดเปอร์เซ็นเจ็ดเปอร์เซ็นบาทโดยก็ื้เงินอันนี้ดยูนอกเป็นหาปีติดติดชิ้นตื่นไม่ได้บอแม่ชแต่อายุสิบสิบแปดสิบเจ็ดปีปลายขสิบแปด จบมึงเงินมากราเรื่องเป็นเลยไปห้องหมอลอยก้าวถึงคนจุดมืจักนี่เหตุใจจุไปส่งคนไปจักนี่เหตุคนแบบบัเคยเห็นมาก่อนแบบนี้พูดได้เป็นกต่บัวเคยเห็นเหอนกันมันลายโลกมันลายโลกเด้สิเอาตัวหนึ่งไปจังตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งไปจังตัวหนึ่งมันก็ล้วเืออะก็นอนอยู่นะแต่คอเป็นสิแค่แต่ว่านักน่งนั่งจะนี้นนัักตี้แมนโลกกระเพาะแล้วก็โรคตาแล้วก็โลกตาเป็นยัง ตาแพ้แสงแล้วก็แพ้กลิ่นหอมแพ้กลิ่นเพื่อนกลิ่นเพ็ดกลิ่นเค็มกลิ่นเคมีต่างๆแผลแบบสบู่ก็ยังแผลเหม็นเป็นของหน้าเหม่นจะกว่าไปใส่เป็นแบบนั่งนอนนั่งนอนกับปั้นตันย่างใส่หน้าได้คนนี้แม่ถ่ายลงเพื่อนอาบน้ำมงเพื่อนแล้วก็ปบุญน้ำแห้งแม่ตะลงมือก็ต้องต้มหักไม้แล้วก็หมอนหมอนทิดหมอนต่อด้วยนัดทาในเพราะว่าดมือหนึ่งมันจะเกิดสอบคือแม่ต้องดูแลลูกตลอดไปใบ่ไดดู้แลเต็มบ่ได้อืหงสาวรีพี่น้องเนาะ เขาจะเป็นโรคภูมิแพ้แท้ทุกอย่างเนาะหลักการคือกระเพาะอีกก็บม่ได้กินยังอีกได้ไม่ได้กินยัาแต่กีนว่าแต่กีนเงี่ยววัดมือว่าขี้อานะพี่น้องแต่กีนปัสสาวะวัดมือโดยตะกี้น่ะมันช่วงมันเป็นกระเพาะหนักๆกระกับกระเพาะปัสสาวะกับกระเพาะคือกระเพาะปัสสาวะมันจะมันจะเหี่ยวตลอดเนาะเคยเขียนไอ้พี่น้องมันจะเหี่ยวตลอดเด้มันจะเหี่ยวตลอดเนาะมีรับพี่นอนนอนแป๊บไม่รอดได้ใส่ลูกก็ขออนุญาตน บอนอนแม่เ mm. ้างว่าเป็นย okay. ังเจียวบอนอนนั่งบอลไม่หยาดนะแบบเหมือนกันคือบอลขาวไม่สั่งลูกอแม่ก็นบอลขาวเดบเที่ยวมืดๆืดก็มึงจะขออะไรพี่น้องเออไปหยาขอกินอาไไปหยาไปขี่อยู่ซชานนี่เนาะแม่ับแม่เปโอ้โหแม่ก็ชอบกับแม่กับซุดๆเนาะลูกสินักทำรด้กับแม่ก็ได้แบบออตลับครับตานอนเบิ่งลูกแย่งลูกทิ่มลูกประเด็นบ่เพราะมันของน้ำก่ได้แต่คือทั้งแม่นี่ของน้ำดีกว่าทั้งแม่่ก็คือชิ้นเมื่อยเนาะที่เป็นประเด็นประเด็นแม่ แม่ก็ต้องสูงเว้ารถอย่าหายหายออกมารหดอย่าแหย่เอาน้องพี่น้องเอฟซีเห็นเพื่อว่าถ้าเพื่อนมีควดอีโตองซายเพื่อกระซิได้โซ่เจ้าได้หนนเฮาบไปอย่าแห้เจ้าอั้นบางทีเขามีภาระมีความเครียดคนเดียวเก็บไปคนเดียวเขาอย่าให้เจ้าเว้าออกมารหลดบนโต๊ะอั้นเลยก็มีแต่ต้องสูงแล้วเนาะแม่เนาะเพราะว่าเจาเกิดมาแล้วกันเนาะโอ้ยโดนเด็กเขากลัวหัว ตัวทุ่งมือเลยนะเป็นทลายครอบครัวหลายครอบเดินมาเมื่อแม่ก็ต้องแบบถักดูแลทุกอย่างตับแต่เรื่องการกินการอาบน้ำอะไรต่างๆรวมน้่งใ้อาบนิดที่ในกินทุกอย่างเลยนะแบบดูแลตัวเองมาได้มีถอดประวัติย่างได้อือย่างได้แล้วก็เปลี่ยนสภาพเองได้ได้นังในยังตื่นนอนก็ได้เลยแบบหังสีสีเพี้ยตบสีข้าวมันตอบตาก็เลยลูกมาได้ แล้วสาคันซดิเก็บเมียนเ์สันยงตอบตาตอบตากระแพ่แสงกระแพ้ค่อกระแพ้ค่อนมได้กะนมาได้เพ็ดเค็มยังาได้ว่นหยาคือแบบมีหยาคนเด็กหน่อยเกิดใหม่อีกน่ะกลัวกลัวได้แบบกินนังก็กินมาได้ได้กินแตบัคซี่กับเาืมกับเขาเอกินมาได้กินอือมีสองยางนี่กินได้แม่เกลดสงสารกับกลัวแบบที่กอมาัเป็นแบบ ภาระเฮาเป็นภารา้ครอบครัวนะรวมกับของพหุอุเหตุนอใดเนาะกาบ่อยากเป็นภารา้ครอบครัวแต่มันก็บ่หีบ่เว้นนะนะผสมมือในกันนี่เต่เดี๋ยวนี้ก็พยู่แบบบ้าทำใจทำใจพักธรรมะเด้อืทังธรรมะคำว่าอะไรพังธรรมะก็ปล่อยว่าอืตะกี้โอ้ยล่ะใจสิขานะบัดนี้มาพังธรรมะแลระยะสองปีอืแบบเฮาญาติไปใจเฮาก็ไปฟังธรรมะเฮาลูกว่าเด้เดย ่่าแตวใกล้เคียงแบบใกล้เคียงกัปเพื่อแร่วมรุ่นมากแต่ละประเทศในแนวไทยแน่เลยสกีโอ้ยยังไม่มีบออยู่ะกีเหรอน้องก็ะรบทางน้ำตาเนาะเพียงเนาะเฮจันไดนเนาะสู้ๆม่แต่ว่าเฮากะเคอเซอร์บาถ้าสมมุคือจังเขาได้เคามาถ่ายคลิปมาเนี่ยเฮีว่าเป็นบุญเป็นยังมีบุญมีโอกาสเทอมีคนอยากให้มามาถ่ายคือว่า ถ e e, English, ушка, 1970, planet, ้ามีพญายาใจดีที่เบิ่งอยู่เนาะบ่จะอยู่ภายในหรืออยู่ไทยหรือที่ต่างประเทศถ้าเบิ่งอยู่ถ้าอยากช่วยเหลือน้องเพิ่นอยางเง้เราเป็นสะพานบุญกับยินดีเฮาจะพาน้องเพิ่นไปหาหมอหรือว่ารักษาเนาะเพิ่นเนาะก็คือน้องเพิ่นกะเบิดเงินเบิดค้ำเบิดเนี่ยเบิดโตแล้วแม่เพิ่นก็คือกันพี่น้อยเบิด่ดเกิดคำสิวาแล้วก็มีจะอยู่นับธรรมะนะครรมาแบบทั้งธรรมะธรรมะต่ะอาจารย์นั่นอาจารย์นี่แล้วก็อาจารย์อันอียังพุทธเจ้านะปล่อยวางแล้วก็แบบแม่ก็ล่อยวางเลยเมื่อได้ลูก ใายแต่เมกสูตรไมันไปหนีอย่ยงบ้านกันเมืองเมกไปได้เมกยังสู่ได้แต่ว่าทำใจแต่ว่าสิบป้าลูกป้าบ่ได้แต่ป้าอยู่แต่ห่างไกลยังอยู่น้ำลูกนะยเปดวลูกแม่เขาพว่าเป็นยังน้อยเด้ฮากะหยูสาวป้าข่าวว่าเท่าไหนกััสิบปล่อยบ้างว่านี้อันนี้มาเห็นเลยคนหากระเกิดยังไม่ได้ปทางัใดเจ้าซื้อยังก็ลืมนะซาวบุภาพี่น้องฟังะลรก็เมื่อยนกก็เฮา คูณใหญ่ยังแต่งงานไม่ครัควปรเ,เปล<อ>แ,แล้วอ่ะก็ยังอาไหลเปลือนานน้องของผลก็ยังคนเฮาคือเพิ่งว่าเลยนะพี่น้องการทีโบมีลาโบมีโลกคือลาบอันประเสริฐเนาะเอ้อเนาะถึงเฮาสิมีเงินไหลเงินแสนเฮามีโลกสิแล้วมันก็มีความสุขโบมีเลยเนาะเมินโบ<ๆ>มีคนเงนอยู่ซ้ำเงินเงินโบนี่โบยู่เฮ็ดนี่หามาได้นี่คือว่าเป็นนี่นะเป็นนี่หามาใส่แต่ละมื้อมันก็บ่พอกันมันบ่พอไปห้องมอนี่ยเอาเมือกไปต่อล้างเถื่อก็ไปทุกมื้อ อันมอยังกับไปมืดมอยังกับถังผอกตาแขกเพื่อนจอดยันไปมดยังมดเลยได้เคยไปเบิ่งมดเบิ่งมออยู่บ่วชเคยมียังอยู่บ่เคยแบบมีกรรมมีเรยังบ่จึงเขาเป็นแบบนี้ไปมืดเหนาคู่ประสามองค์เลยเพิ่นทักมาว่าจังได้อยู่บ่มียังอยู่บ่ในอดีตจึงเป็นแบบนี้เพิ่นบวชกับโลกเพิ่นาอดโลกอันธรรมะอันนี้ซอยธรรมะซอยมือนี่ยตั้งแต่ก็ลงวัดไปธรรมะอยังเลย ตองเถื่อูผ้ามากอะซื้อเครื่องลงทรายวัดติดรดนเรื่องหน่าไปร่นมาได้เพราะว่ามันใช้บอลลูโดยโดยโดยโดไปมาใช้หนักไปได้ไปไดบมือวายไปไปวายมาวายใส่เป็นเพื่อเป็คือเร็กน้อยเนาะผัสิไปใส่ใส่มาได้แค่่เป็นเป็นเม่นอีกเป็นเม่นหยุดปรยุทธ์อีกโอ้สารพัดรีเนาะพี่น้องได้เป็นเนาะเกิดโมเมนต์ได้เป็นมันเป็นตลอดเวลาขออนุญาตเนาะ ถ้านน,าน่กะไปใช้ในท่อต้องได้หนังปูเพราะว่าค<อ>ันคันท่อปูปูแล้วหนาจะเลือดออกเลย<อ>เรื่องนี่ก็ออ,อกเลือดนะอตอนตอนขายดินมาครับว่าสิ้นสุดผลข,ข,ขนะ้างเนาะตอนขายดินมาคนที่สามเดือนหนึ่งเบิร์ตสองแสนบาทปัวปัวปัวไป,วปวตลอดนะถ้าบอ,บอกได้บุญใดดีก็ไปเบิร์ตบุญใาเลยบ่มีก็ยืมบ่มีก็ยืมข้าแล้วมันมันจสกปรกมันติดจนสี่หยมันปี้นะเสียนะเสียเงินไร้ัต่จนบ่มีนะมันมอหายมีเลย พนไหนเห็ดยังก็เห็ดพนไหนต้มปลาสอกปลาส้างเปนเห็ดไผ่เห็ดยังก็เห็ดอยู่สวอกสซาบันคือว่าหมอเนี่ยข้าน้อยว่าคำบอกว่าบางทีคุยน้ำคำพหัสหาสิบหมออยังคนหนึ่งหมอวัตถุเหมือนกันจบประซักข้าน้อยก็ได้ไปเมาส์หลดไปเถื่อนขึนหมดคืนเลยไปโหลดเนาะแม่บัานนี่หมออันของหมอนี่อีก ก็คือคิดว่าแบบจะได้ช่วยแก้ๆกันหลายๆทางเนาะแม่ได้กับเจ้าแม่อันก็พอหันเจ้าบ่มีบ่อนสูงอะไรแบบนี้บ่มีคนสูงอะไรคนว่ายังเหตุคนว่ายังเหตุกับบ่มีเงินก็บ่มีบ่อนสิไปอีกแบบขับไปไกลผัดบ่มีเงินแบบนี้เลยแต่อยู่ไปตามธรรมชาติตามยถทากรีนะไปหมู่คนว่าให้ไปยังก่อนคอนแกนบอกคนว่าให้ไปคอนแกนแต่ว่าเหาบ่มีเงินเงินละหมื่นสองหมื่นเราก็ต้องลบมา กับคนกับบเคยไปไทยเนี่ยบอกกับบุจักขันหมู่ <c oughs> ม <S <S> เข้ากับมื <S <S อ,อก่อนว่านซื้อในกระพาน่องไทยไปหากวดตาเนาะมีคุณยาจเจดีฝากมาทางบอตบี้กับสามหมื่นกว่าบาทเขาผักซอยว่าตะกี้ว่าแพ้แซงอะไรผาตัด<ม>ใ่กวันนี้เลยวันนี้เพิ่งกับบริณนะก็เลยว่าโอเคกลับขึ้นมากกับบริษัทยังสิคยากวขยัยังพากลับมานะแต่ก็เลย ลายการนี้ยินข่าวเนสิกกับกับที่ว่ากับมิทว่าสว่าสรางาเพิ่นบอกบุญเนาะให้เขามาซอยเลือเจ้าหนะกับมิจจะขออธิษฐานขอเสาขึ้มกับขอเป็นกำลังใจให้เจ้าเนาะจ้องไม่รู้คือว่ามิจจะอธิษฐานกับสิ่งศักดิิ์สทธิ์แหละถ้าเกิดแบบเทวดาเพิ่อนเขายังมีบุญขอให้เพิ่นเอิญผู้ใหญ่มาซอยเลือเฮาวทันซะเพราะว่ากันเนาะเพื่กคือหูแหละเพื่เป็นแล้วกับเขาอยู่กันยังหน่อยเขาก็ยังแบบอยากน้อย ก็ยังบ um, uh, yeah. yeah, ่ได้ไปมาทางใดจ้ะได้เห็นได้ส์งานรอบครัวี่ต้องแบบมหาภาระอีกอย่างเดยอยากไปใส่กับบอดด้ไปในเบิร์นเลยนี่ยังกระเบิเพิ่นเดียโดยบ่เป็นยังสุดๆเดี๋ยวสิคําอัปเดตตลอดสกุลเซวาต้องมีคุณยาเจดีเบิ่งนเลยใส่ซ่เจ้าอยู่เป็นกําลังใจให้เจ้ากับซาบุภาพร้อมเด้อเดี๋ยวสกึุลเซวาพี่น้องรอเบิร์เบิ่งนป้าเขี้แอนพี่น้องขออนุญาติว่าบอนขี่บอนเหี่ยงอยู่หันน้องเพี่น้องสิียวเอฟ FC ฟังก็ระหลอนๆพอสิได้เห็นภาพว่าเป็นเด๋าไรนะโอเคโอเคอ่ะโอเคพอพี่่นน้องงเเดสิิพาาไปบะ อ้สาวคูกบ่อนางถ่ายละกแม่เมียดเนาะกระเมียเรียบร้อยเนาะบ่อนางถ่ายล้วแม่กระเมียว่าสัสสัสโอ้เป็นซ่านอยู่บ่บ่มีของน้ำบ่เอ้ยมีแต่ว่าเพิ่นของบ่ได้เป็นยังเนาะแต่ว่าอันสักเครื่องเพิ่นกะโอ้ยแผลแพ้แพ้สบู่หน้าอันก้องหามาในก้องอันสักเครื่องเข่าของน้ำบ่ได้พี่น้องก็เลยต้องมาเข่าอยู่นี่ถ่ายเหี่ยวอยู่นี่เนาะถ่ายเบาถ่ายนักอยู่นี่บ่สามารถไปเข้าห้องน้ำได้เพราะแพ้แพ้แผลสบู่คนอื่นเนาะเพิ่นก็เลยอยู่นี่เนาะพี่น้องก็เลยเพิ่นก็เลยอยู่นี่กินอยู่นี่ลูงรุ่งบ่ได้ สักผ่าเนี่ยเพราะว่าได้ดาวตู้สักผ่าผลสินหนุ่มและไทยมือหนึ่งสองสามสุดผลสินุ่มเก่าคนตู้สักผ่าราคาเท่านใดราคาหกล้านกี่ยังบเบอร์นี่ตอนยังเท่ายเอลยยังประมาณสี่ล้านห้าอันนสักเครื่องเพิ่นอันนี้สักแผลก็ได้เลยสักยาสักผิวโอ้สักยาสักผมพี่น้องสักเลยก็ได้ไม่แผลยังบ่ได้โดยโดยโอเคไป็ยังใข็เจ้าสู่เป็นลังใจให้เด้อแล้วเขาสกึมก็คว่วอนพูนยาเจดีเนาะที่บังคับอยู่ถ้าเกิดว่าอยากซอยเลืองนองก็ เฮายินดีจะเป็นสะพานบุญน้องเงินทุกบาททุกสตางค์ทุกดอนการ์เซียมอบให้น้องเนาะเพต้องห่วงว่ายะใเฮาขาต้มเลือดไปไสเพราะเฮากะอ่าซอกึมกับท่านากับพออยู่พอกินอยู่พี่น้องเอ้ยห oh. ลายขึ้นแบบว่าเฮาอยากมาเป็นสะพานบุญอย่างเงาะใส่เลือผู้ที่ทุกทุกได้ยากผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพน mm. เนาะเฮาคือว่าเฮาน่ะมีเครื่องนุ่งห่มมีสุขภาพแข็งแห้งบ่งมีโรคภัยไข้เจ็บก็ถือว่าเป็นโรค ็นลาบอันประเสริฐแล้วและพอแม่นพี่น้องหรือน้องๆที่มีปัญหาตอนนี้ยคือถูกใจจนน้าตาไหลพี่น้องคือแบบอีตนเพี่นเนาะที่เพันมีเจอประสบปัญหาแบบนี้นะพี่น้องก็คือสูสูไปยังเดียวอ่ะเศรกาขึ้นคิดว่าหนาสิมีข่าวดีไปเด้อลำบากใจเนาะลำบากแบบแบบไปใช้มาใช้กับแบบบาได้เพราะว่ามันอาการที่เป็นมันแพ้แล้วก็ มันเานาโด okay. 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 ยโดยโดยโอเคสกึมกัาปู่เป็นแม okay. okay. ่ยวกลับไปใส่บ่อใด้เด้อของหักษาลูกในธรวมะลูกอแม่ต้องหักไม่ตาแม่เอ้ยจิ้มยามก็ต้องไดปพาไปโอเคสู้ๆบุปเป็นยังเไยเด้อโดยอ่ามีแต่สกึมกับโดยเป็นกำลังใจให้เจ้าสู่ๆต่อไปเนาะโอเคพ่อแม่พ่อพี่น้องเนาะสกึมกับหลบกวนเวลาสาวบุภาอ่าโดนพอสมควรแล้วก็ขอบใจเผินจีเผินเสียสละเวลามีค่าแห่ให้เฮาเนาะ ได้สัมผัสเพืพอ่อนอ่ะซซก,กุมกับขอหมอบเงินส่วนตัวซซก,กุมนอ้อยเจ้าไว้ซือซ้อกินซือนซ้ออยากซื้อยักก็แล้วแต่นองหนึ่งแสนกี่เด้ออ่ะโ้ยกะสุดท้ายนี่ซซก,กุมกับสิเดคอร่ากับเลยเนอกกพบพอกันคลิปหนาเนาอสบายดีสัมภูพาสบายดีโดย